เฮ้ยนั่นมันเครื่องบินอะไร ไม่นะ อันนั้นมันเครื่องบินเอสเอส มันกำลังจะลงมาแล้วน้องท่าน ไอ้ส้มพูดบ้านะ มันก็เคยน่าจะเปิด เครื่องบินติดเชื้อ เออ เอาละครับคุณผู้ชม อันนั้นก็คือต้นคลิปนะครับ ผมทำเป็นเครื่องบินนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิว เอฟเฟกต์สกอร์ ที่แบบนี้นะครับมันก็จะดูเหมาะมากเลย ไปเตียงดูนุ่มๆดูเลย ก็คือ อันนี้เราได้เห็นกันต้นคลิปไปแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้เอง ก็คือถ้าเป็นยังไม่เป็นเนี่ยก็จะนี่ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็ รถไฟเหมือนต้นคลิปเป๊ะๆนะครับคุณผู้ชม ตัวถัดไปก็จะเหมือนกันแต่แค่เป็นสีฟ้านะครับไปลุ้นเลย อืมเปลี่ยนอะไรนี้นะครับ ตัวนี้เลย อืม ก็จะเหมือนกันเป๊ะๆนะครับกันทุกอย่าง ไม่เชื่อคุณผู้ชมก็ลองดู แต่แค่เป็นสีฟ้าเองนะครับ อันนี้ยังไม่เห็นเพราะว่ามันไม่ได้โหลดมาเนี่ย กันเป๊ะๆ นะครับ ตัวต่อไป เป็นเจ้า เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ ร่างหนึ่งเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ดู ได้อย่างแค่ จอด เห็นไหมครับได้แค่จอด ส่วนถ้าเป็น ร่างกายล่าง ก็จะกลายเป็นตัวแบบนี้เดินอย่างช้าเลยนะครับทุกคน ตอนกระโดด แลบลิ้นด้วย ท่าของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ากดรัวๆก็จะเป็นแบบนี้ ครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปคือ เรือดำน้ำนะครับ เรือดำน้ำก็จะเป็น skill แบบ ไปข้างหน้าเลยนะครับ หรือว่าเราจะทะลุกำแพงนี่ ที่จริงผมไม่เคยทะลุกำแพงอันนี้นะครับ ลองทะลุดูดิ อุ้ยคุณผู้ชม ผมเจอด้วยผมได้อะไรวะ แต่ผมได้อะไรนะ อุ้ยผมได้บูนะครับคุณผู้ชม เราสามารถทะลุเข้ากำแพงได้นะครับ ส่วนถ้าเป็น ร่างติดเชื้อแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าโจมตีก็ นี่อย่างนี้ แต่ถ้าโจมตีแบบรัวๆก็จะเป็นแบบนี้ นี่
อย่าไปดูใกล้เกินจอ
นะครับคุณผู้ชม นี่เป็นแบบนี้ ต่อไปเจ้ายานอวกาศนะครับ
ตัว
ท่าก็จะเป็นแบบนี้มีสามท่า
พามาแล้วพามา
อันนี้ก็จะเป็น แต่ว่าอันนี้มัน
ถามมา
นานนะครับ มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม แล้วผมต้องรอเวลา รอก่อนแล้วค่อยลงได้นะครับคุณผู้ชม นี่ก็จะท่าดีที่ผมก็จะ ก็จะมีประมาณนี้ เลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนท่า ส่วนร่างกายล่างอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้มีท่าด้วย ฟัน ปกติใช่ไหม แต่ถ้าเรากดคลิกรัว ก็จะมีฟาดหางด้วย นะครับแต่ถ้าเราเดินไปตีไปมันก็จะเป็นการพุ่งนะครับคุณผู้ชม พุ่งพุ่งเรือ เรืออืออืออือพันทุกอย่างเลยนี่ เป็นไง นะครับคุณผู้ชม ต่อไปเจ้ารถถังนะครับคุณผู้ชม รถถัง อยู่ตรงไหน ขอแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม ขอต่อคลิปก่อน เพราะว่าอะไรทำไมถึงมาผมรีวิวตรงนี้นะครับเพราะว่าผมจะให้ดูตัวที่ ใกล้จะมาใหม่นะครับคุณผู้ชม เจ้ารถถังนะครับ ไปไหน ทุกคนนะครับนี่ถ้าโจมตีก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถกะได้นี่ผมจะยิงตรงก้อนหิน ก็ได้นะครับ สมมติว่าผมจะไปยิงตรงก้อนหินตรงนู้น ไม่ถึงอ่ะคุณผู้ชมนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ร่างกายล่างเหรอนะครับ เดี๋ยว อ๋อมาแล้วคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าโจมตีก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่มันจะมีแบบโอ้โห ไวโดเนียมขึ้นมานะครับ ผมสมมุติว่าผมจะยิงก้อนหินใช่ไหมนี่ แล้วผมมีตัวรับด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นตัวเดิมนะครับคุณผู้ชม ผมจะให้ดูตัวนี้ โอ้ โอ้บักบักบัก ตัวตัวนี้คือตัวใหม่ที่จะมาในวัน ใหม่ครับ มันก็จะมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมให้คุณผู้ชมถ่ายว่า เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรผมคิดว่าน่าจะคือรถไฟนะครับ เพราะว่ามันมีงอนงอนเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมงอน นะครับคุณผู้ชมแค่นี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เอ๊ะ